สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้หวีสิพาพี่น้องมาย่าง เลาะชมโบสถ์จ้าพี่น้อง โบสถ์เก่าแก่ประมาณ100 ปี แล้วหวีก็จะพาพี่น้องย่างลงไป เบิงสุสานจ้าพี่น้องสุสานอยู่ข้างโบสถ์นี่ล่ะจ้า กะงาม มาครั้งแรกคือกันจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยว ไปชมเป็นหมู่หวีเด้อจ้าชมโบสถ์รอบๆก่อนแล้วค่อยลงไปเบิงสุสานนำกันจ้าพี่น้องจ้าชมรอบๆจ้ามาครั้งแรกกะมาเป็นหมู่หวีย่างไปชมนำกันจ้าพี่น้องเดี๋ยวสิพาได้ชม วิวมุมสูงนำจ้าพี่น้องจ้า หนาวหนาว ก็เลยหอบแหน่จักหน่อยแพ้อากาศหนาวจ้าพี่น้องเดี๋ยวหวีสิให้พี่น้องเบิ่งทางหน้าเด้อจ้าเด้อ ไปนำกันจ้าพี่น้องจ้าตามมาเด้อจ้า ย่างชมรอบๆจ้าพี่น้อง หวีบ่แน่ใจ ก็เลยบ่เข้าไปข้างในจ้ะพี่น้อง หวีก็สิพาพี่น้องมาชมใกล้ๆแต่ว่ารอบนอกเนาะจ้ะเนาะ จะถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆ เป็นหิน หินบล็อกแต่ว่ายอดโบสถ์พู้นสูงเดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆตรงยอดโบสถ์จ้ะพี่น้องจ้า มีนกมาเกาะอยู่พอดียอดโบสถ์ <laughs> แดดกำลังมาจ้ะ ย่างชมรอบๆแล้วก็จะ เสร็จแล้วก็สิย่างลงไปเบิ่ง สุสานนำเบิ่งโบสถ์ก่อน เงียบเงียบบ่มีคนจักคนบ่มีผู้ใดให้ถาม <laughs> พู้นน่ะ พู้น ประตูทางเข้าก็มี สี่ด้านแล้วจ้ะนี่ด้านนี้ ตรงที่วีเริ่มต้นก็เป็นด้านแรก โอ้ย ตรงข้างล่างหั่น แสงแดดกระทบกับกิ่งไม้แห้ง เป็นสีทอง <laughs> นี่ก็อีกประตูหนึ่งจ้า ส่วนหลังเหลืองๆนั่นหวีเดาว่าเป็นเวลาเพิ่นมาจัดงานจ้า เวลามีคนเสียชีวิตก็สิมาเข้าโบสถ์ เสร็จแล้วเพิ่นก็มีขนมมีน้ำชาเลี้ยง ก็สิอยู่ในนี้ ที่นี่หวีสิพาพี่น้องย่างลงไปชมสุสานเด้อจ้า เข้าประตูนี่แหละเพราะว่าหวีย่างอ้อมรอบโบสถ์แล้วจ้า <laughs> สุสานน้อยๆบ่ได้กว้างขวางเดี๋ยวหวีจะเปิดประตูก่อนจ้า เปิดแล้วก็ปิดไปทางใดก่อน ไปทางนี้ก่อนล่ะจ้าค่อยบ่ย้อนแสง <laughs> ให้ภาพบรรยายแล้วจ้าก็จะประมาณนี้จ้าอยู่ใต้ทำเลของสุสานก็คือใกล้ภูเขามื้อนี้เป็นความโชคดีอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้าบ่มีลมแล้วก็เงียบสงบและอยู่นี่ก็มีนกกระจิบฮ้องหลายจ้ามักหลายแสงแดดกระทบกับกิ่งไม้แห้งเฮ็ดให้มีชีวิตชีวาคือจั่งต้นไม้สีทองอะจ้ะพี่น้องเบิ่งดีๆสุดสายแล้วจ้าคือหวีบอกแล้วบ่ใหญ่หวีก็ได้มาเปิดหูเปิดตานำพออยากให้พี่น้องมาเบิ่งแล้วก็หวีก็พลอยได้เบิ่งไปนำ <laughs> ถ้าบ่เฮ็ด YouTube ก็คือสิบ่อยากมาย่างเบิ่งดอกจ้าก็ไกลบ้านเติบอยู่ขับรถก็ชั่วโมงกว่าล่ะจ้า ตรงนี้สิอยู่บนเนินจ้ะพี่น้องจ้า จะได้มองเห็นโบสถ์สุดลูกหูลูกตาแล้วก็มองลงไป เห็นท้องทุ่งนาทุ่งไร่ของเพิ่น กะจะย่างลงไปข้างล่าง โอ้ยแดดสวยขนาด ย่างลงไปข้างล่างแล้วก็จบคลิป สำหรับคลิปพาพี่น้องมาชมโบสถ์แล้วก็ชมสุสาน สุสาน100 ปี ถามคนที่เอารถมาจอดเมื่อกี้เพิ่นกะมาชมคือกัน เพิ่นกะว่าบ่รู้บ่แน่ใจ เพิ่นว่าประมาณ100 ปี พี่น้องเห็นว่าโบสถ์งามงาม หินงามนี่ พอย่างมาตรงนี้ได้เห็นเต็มมุมเลยจ้า เมื่อกี้พาไปเบิ่งไกลๆแล้ว โอ้โห แสงแดดกระทบ เดี๋ยวจะย่างลงบันไดไป พูน พี่น้องเห็นบ่จ้า ข้างล่าง มีแค่นั้นล่ะจ้า บ่ใหญ่ที่นี่ เดี๋ยวกันนะจ้า บ่ลื่นปานใดบันไดลงไปได้อยู่ อุ้ยแดดกระทบกับฟ้ากับอันนี้เป็นอีกสีหนึ่ง เป็นสีชมพูแล้วก็ฟ้าอ่อน เดี๋ยววีจะบ่ย่างลงไปจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ใกล้จะหมดเวลาแล้ว ให้เบิ่งวิวมุมสูง อุ้ย มีอีกฝั่งหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยววีสิพาย่างไปเบิ่ง ตรงจุดนี้ก็ประมาณนี้จ้าเมื่อกี้หันไปทางที่ย้อนแสงแดด มีอีกมุมหนึ่งจ้าแต่ว่าวีจะย่างลงไปแล้วพาพี่น้องชมเด้อจ้าเด้อ นี่จ้าพี่น้องจ้า เมื่อกี้วีมาจากฝั่งข้างบนพุ่นจ้าย่างมาเพราะว่าถ้าจะถ่ายมันจะย้อนแสงวีก็เลยย่างลงมาก่อน ก็มีหม่องนั่งหม่องคิดว่ามีแค่นั้น ยืนหันหน้าไปหันหน้ามาโอ้โหมีอีก กว้างอยู่เด้อจ้านี่โอ้นี่มุมหนึ่ง มุมนี่สวยคุณน่ะ อือหือ คิดว่ามีแค่นั้น ไหนๆก็ลงมาแล้วพาพี่น้องย่างจนสุดซอยนี่เนาะจ้า ตรงนี้ว่างเปล่า ยังบ่ทันได้มีผู้ใดมาจับจองแสดงว่าหม้องนี้เป็นที่ใหม่ หรือว่าที่ พู้นน่ะ ลงไปอีกก็มีอีกจ้า นี่ ตรงที่เห็นว่างๆนั่นก็ ให้หวีเดาเป็นที่ใหม่ยังบ่ทันได้มี คนมาจับจองยังบ่ทันได้มี คนมาอยู่ <laughs> ย่างอีกฝั่งหนึ่งย่างกลับจ้ะพี่น้อง พี่น้องเห็นโบสถ์ ทางขวามือแล้วก็ตรงนี้แล้วก็ข้างบนนู้นที่หวีย่างลงมา มองไปมองมามาเห็นก็เลยย่างลงมาให้เบิ่งอีก สรุปแล้ว บ่แม่นว่าที่น้อยๆ ที่กว้างเติบเพิ่นก็ขยายออกไปเรื่อยส่วนตรงที่สนามหญ้าว่าง ก็ คิดว่าคาดเดาว่ามีแผนที่จะ เฮ็ดให้คนจับจอง ให้มาอยู่จ้า จ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวหวีจะจบคลิปไว้ตรงนี้เนาะจ้าเนาะ จ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ได้หมดเวลาลงแล้วหวีขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เขามารับชมรับฟังขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามจ้าขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมหวังสมปรารถนาทุกประการเด้อจ้าพี่น้องแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้าหนาวจนควันออกปากจ้า <laughs> ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีจ้าบ๊ายบาย